เสียงกรีดร้องของนกนางแอ่นปะทะกับเสียงเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์คันเก่า เป็นบทเพลงประจำวันของ ฟ้าใส วัยรุ่นหนุ่มอายุ 17 ปีที่กำลังซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขาอยู่ที่โรงรถหลังบ้าน ฟ้าใสเป็นเด็กหนุ่มที่มีความฝัน ฝันที่จะเป็นช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์มืออาชีพ ผู้สร้างสรรค์ผลงานการซ่อมแซมที่ประณีตและมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ฟ้าใสไม่ใช่เด็กหนุ่มธรรมดา เขารักรถมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่ยังเล็ก เขาชอบซ่อมแซมและดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆ เขาใช้เวลาว่างในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์และชิ้นส่วนต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์ เขาชอบศึกษาเทคนิคการซ่อมแซมต่างๆและฝึกฝนอยู่เสมอ เขาสามารถซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์ได้เกือบทุกรุ่น ทุกวันหลังเลิกเรียนฟ้าใสจะรีบกลับบ้านเพื่อทำการบ้านและใช้เวลาส่วนที่เหลือในการซ่อมแซมและดูแลรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองและเพื่อนๆ เขาชอบใช้เครื่องมือต่างๆในการซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์ เขาซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์ได้อย่างประณีตและรวดเร็ว เพื่อนๆของฟ้าใสบางคนมองว่าความสนใจของเขาเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและไม่เข้าใจ แต่ฟ้าใสไม่สนใจ เขาเชื่อมั่นในตัวเองและรู้ว่าความฝันของเขาเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่า เขาไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความยากลำบากใดๆ ฟ้าใสมีคุณพ่อที่เป็นช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ผู้คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเขาเสมอมา คุณพ่อเป็นเหมือนแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้ฟ้าใสมีความมั่นใจและกล้าที่จะตามหาความฝันของตัวเอง คุณพ่อมักสอนเทคนิคการซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆให้ฟ้าใสเสมอมา วันหนึ่งในงานประจำปีของชุมชนมีการจัดการแข่งขันซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์ฟ้าใสตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันด้วยความตื่นเต้นและหวังว่าฝีมือของเขาจะได้รับการยอมรับ ฟ้าใสใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน เขาทุ่มเทความรู้ความสามารถและความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้การซ่อมแซมของเขาสมบูรณ์แบบ เขาเลือกที่จะซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าที่ชำรุดอย่างหนัก ผลการแข่งขันออกมาฟ้าใสได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยความดีใจและภูมิใจในตัวเองรางวัลนี้ไม่ใช่แค่เพียงรางวัลแต่เป็นการยืนยันว่าความฝันของเขาเป็นสิ่งที่สามารถเป็นจริงได้ หลังจากนั้นฟ้าใสก็ยังคงพัฒนาฝีมือการซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆอย่างต่อเนื่อง เขาพัฒนาฝีมือของตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งและในที่สุดเขาก็ได้เปิดอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองความฝันของฟ้าใสได้กลายเป็นจริงและเป็นแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นคนอื่นๆที่มีความฝันเช่นเดียวกันเพราะความพยายามและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาความฝันไปสู่ความสำเร็จ